สวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้ยายดาจะทำกระทงกันเพื่อเอาไปลอยที่โรงเรียนค่ะ
สวัสดีค่ะ มีอะไรบ้างคะเป็นส่วนประกอบ
ตอนนี้
วันนี้เราทำกระทงคอนเซปต์อะไรบอกเพื่อนๆก่อน
มะ เขือ คอนเซ็ปต์ยาก
คอนเซปต์พืชผักสวนครัว
ใช่
ใช่ค่ะ โดยมีอะไรบ้างคะเป็นส่วนประกอบ
มะเขือเทศ พริก
มะเขือ
มะเขือ
ใบอะไร
ใบตอง
แล้วก็
แครอทแล้วก็ มะละกอ
และอันนี้ที่สำคัญเลยที่เราจะเอามาทำเป็นฐานคือ
ก้านกล้วย
ต้นกล้วย
ไอ้ต้นกล้วยแล้วก็
โอเค
ดอกไม้
แล้วอันนี้อะไรคะ
อันนี้คือใบตอง
ใบอะไรคะ ใบตอง เพื่อนๆทำไปสำหรับลอยกระทงเพื่อนๆเริ่มทำกันหรือยังยาดา เพื่อนๆน่าจะยังนะ โอเค
หนูเอาแม็กออกมาแล้วนะ
โอเค ไม่ใช่ค่ะ เข็มหมุดค่ะ
เอาเข็มหมุดไม่ใช่แม็ก
โอเค อันนี้ช่วยกลัดให้หมาม้าเลยค่ะ ช่วยกลัดให้หน่อยเนี่ยกัดลงไป เนี่ยกัดโอเค โอเค ริมๆให้หน่อยนะคะ ตอนนี้ค่ะ ใช่ค่ะ เก่งมากค่ะ แล้วก็ตรงนี้ ผู้ช่วย
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตรงนี้ด้วยค่ะ ริมๆหน่อยค่ะ ตรงนี้ปึ้ง ตรงนี้ เราไม่ต้องถี่มากนะคะ เอาห่างๆ เพราะว่าเราแค่กัดไม่ให้ใบตองมันหลุดเฉยๆ โอเค ตรงนี้ โอเค โอเค กัด เอาตรงนี้สักอันหนึ่งหรอก โอเคค่ะ ตอนนี้ให้
เอาตรงนี้อีกไหม
อันนี้ด้วยค่ะ แล้วก็ตรงนี้ให้หม่าม้าด้วยนะคะ อันนี้เราก็จะเป็น
เดี๋ยว
ตรงนี้อีกหนึ่งอัน เราก็จะทำแบบนี้นะคะเพื่อนๆ นี่คือใบตอง แล้วก็จะทำพับครึ่ง
พับ
เสร็จปุ๊บ ตรงกลางแบบนี้เจาะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ แล้วเราก็จะเอา มะละกอ เดี๋ยวนะคะกำลังหาอยู่ มาพัน
เดี๋ยว อันนี้ไม่เสร็จอันนี้มันโผล่ขึ้นมา
โอเคค่ะ นี่ค่ะ ตึ๊ด นี่ค่ะ เราจะมาห่มเป็น ผ้าแบบนี้ โอเคแล้วเราก็
แล้วก็ให้ยาดาหมุด
ใช่ค่ะ น้องยาดาก็จะหมุดลงไป ตึ๊บ นี่คือฐานแรกของเรา
แล้วหนูก็มุดลงไป
ปึ๊บ แล้วหนูก็เดี๋ยวนะคะ ปึ๊บ หมุดดีๆให้โดนมือมามานะ โอเคขอ
กับสองอันสองอัน
ตรงนี้อีกอันหนึ่งค่ะ ตรงนี้อีกหนึ่งอันค่ะ โอเคผู้ช่วยเก่งมาก
จุ๊บ ผักสวนครัวของเรา
ผักสวนครัวของเรา โอเค
สามจุดเลย
สามจุดเลยเหรอสองจุดก็พอเดี๋ยวมันจะหนาเกิน
แต่ว่าทำไปแล้วอะ
ไม่เป็นไรอ่ะ
ไม่เป็นไร
ต่อ อ่ะ ที่จริงหนึ่งอันก็ได้แล้วนะคะ
ใช่แต่ว่าหนูปักไม่ตรง
โอเคค่ะ เยี่ยมมากค่ะ ปึ้ง แล้วก็ เดี๋ยวนะคะนี้รอหมามาแป๊บหนึ่ง พอแล้วค่ะเดี๋ยวมันจะหนาเกินนะคะอ่ะ อันนี้ปักให้หน่อยค่ะ ปักสองอันพอค่ะให้อยู่ตรงนี้หนึ่งอันถ้าหลายอันมันแน่นเกิน
สองอันนะ
หนึ่งอันก็อยู่แล้วใช่ไหมคะ ตึงตึกอ่ะเนี่ยอยู่แล้วลูกพอแล้วค่ะ โอเคสวยงาม
จึ๊บ
ปึ๊บโอ้ เพื่อนๆเริ่มแล้วนะ ผู้ช่วยของเราอ่ะ ตึกตอนนี้ค่ะ ปึ๊บ
ตรงเลย
โอ้โหแม่นมากเก่งมาก โอเค
ถ้ามันโดนตรงเนี้ยมันจะ
แข็งใช่ไหมคะ
แข็งมันจะยากหน่อย
อ๋อ
แต่ว่าหนูทำได้
แล้วหนูเจ็บมือไหมคะ
เจ็บแต่ว่าทำได้หนูเคยทำ
อ๋อทำได้ใช่หนูเคยทำแล้วใช่ไหมคะ
ตอนอนุบาล3
รอ ทำที่ไหนอ่ะ
ทำที่ห้องครูจริง
อ๋อทำที่ห้องคุณครูใช่ไหมคะคุณครูสอนทำเหรอคะ
ใช
อ๋อ
่
เดี๋ยวมาห่มผ้าให้ ก่อนนะคะแป๊บนึง
<laughs> เรียกว่าห่มผ้าเลยเหรอ
ตึ้ง ใช่ห่มผ้าอ่ะ ข้างล่างนี่ค่ะข้างล่างนั้นสูงเกินค่ะเอา
เดี๋ยวไปแปะไปได้เดี๋ยวทำอีกอันนึง
นะ โอเค ตรงนี้อีกอันหนึ่งค่ะ ถ้าข้างล่างอันเดียวก็อยู่แล้วค่ะ เราได้ไม่เจ็บมือเจ็บมือไหม ไม่เจ็บเลยเหรอโอ้ เก่งจัง
สามจุดไปเลยจะได้ สามจุดแบบนี้ไหมล่ะ1 2 3แบบนี้
โอ้มันจะเจ็บมือไหมล่ะอ่ะ
มันไม่เจ็บ
เหรอโอเค
ตรงนี้ 1 จุด
อืม อุ้ย เอาตรงกลางสิลูกมันจะได้อยู่
จุด ไม่หนูทำแบบตัวเองได้ไหมแบบของตัวเอง
แบบตัวเองได้ อืม
สองอุ้ย
ไหนอ่ะ
สอง
อืม
จุ๊บ
อืม
สามตรงนี้
อือหือมันจะเยอะเกินนะ
นี่แต่อันนี้สวยมากเลยนะ
ใช่
หนึ่ง สองสาม
ตึ้ง อ่ะตรงนี้
ดูเลยว่ากล้องอัดอยู่ไหม
อัดจุค่ะ ตึ้งตัวนี้อันนึงค่ะ อ่ะมาเลื่อนให้จะได้แบบง่ายๆอุ้ย
อุ้ย
อืม ใช่ไหมคะเนี่ย
อุ้ยเป็นแบบ มังกุฎเลยอ่ะ
<laughs>
แป๊บนึง ยายแม็กมาเลยก็ได้หรือเอาหรือยายหยิบมาห่อแล้วก็แม็กเลยก็ได้นะยาย
ไม่เปิดไว้อะ
แต่ว่าหนูพูดเสียงเบานะ
อ่ะปาก
ไม่เป็นไร
อืม
เดี๋ยวยังวง
อืม อืมหือ อือหือนี่ห่อด้วยแครอทเอ้ยห่อด้วยมะละกอ <laughs> บอกห่อด้วยแครอทเฉย เอาตรงนี้ก่อนสิคะมาม่าจะได้ยกไปทำอย่างอื่นเออ ไม่งั้นมันจะ อ่ะหมุน เออ
มังกุฎที่สวยงามมาก
<laughs>
มังกุฎที่สวยงามมาก มังกุฎที่สวยงามมากสุดๆใหญ่โลกใบนี้
เพลงคิดเองเหรอ
ใช่
คิดมานานยัง
คิดเมื่อกี้
ฮะ เอาคิดเมื่อกี้เหรอ <laughs> เอาตรงนี้ อืม ตรงกลางก่อนเออมาม่าได้ไปทำอย่างอื่นตึ้งโอเค
แล้วก็ป่า
อือหือ
วันลงวันลอยกระทง
หืมวันลงวันลอยกระทงเหรอ
วันลงวันลอยกระทง
<laughs> วันลงวันลอยกระทงเหรอ
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องเธอออกมา วง ลำวงวันลอยกระทง
อ้าวลำวงวันลอยกระทงเลยเหรอ
ลำวงวันลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมาลำวย
เออ
ลำวยมาลอยกระทง
เฮ้ยใช่ไหมเนี่ย
ลำวงวันลอยแล้วก็สวย
อือฮึ
ลอยกระสวยกันแล้ว ขอเชิญน้องสวยออกมาลำวง อ้าวทำไมไม่พอล่ะ
ไม่ใช่ค่ะกำลังทำอยากทดลองค่ะว่าถ้าเราจะใส่แครอทเป็นกลีบด้วยตรงนี้ไงนี่ไง
อ๋อ
ยังอัดอยู่ใช่ไหมหนู
ใช่ค่ะ
อัดอยู่ครับ นี่ไม่ได้
ตึง น้องยาดาอย่าใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวมันจะแข็งเกินนะลูกอ่ะ
สวยเลย
ตึงอ่ะ อุ้ย
อุ้ย
อ่ะ ใส่เพิ่มได้
ต้องใส่3อัน ไม่นั้น
ทำไมต้องใส่สามอันนะ
ต้องใส่3อันเพราะว่าไม่นั้นมันจะแบบโยกเยก
อ๋อ
อุ้ย
มันจะแบบไม่เรียบร้อยอย่างนี้เหรอ
ใช่มันจะแน่นเอ้ยไม่ใช่มันจะไม่แน่นเกินมัน
อ๋อ โอ้ชั้นแรกของเราจะเสร็จแล้วนะอ่ะ
อีกนิดเดียวเอง
อีกนิดเดียว โอเค
อันไหนที่ไม่ค่อยแน่นก็คือ เราจะทำแบบ
ได้ใช่ไหม
ต้อง4อัน ถ้าอันไหนไม่แน่น
ต้องสี่อันเหรอ
หรือไม่นั้นก็5
อ๋อ ทำไมอ่ะทำไมต้องห้าเลยเหรอ
เพราะว่า มันไม่แน่นแปะตรงใบตองไปหนึ่งเลย
อ๋อ <laughs> ทะลุไปตองไปเลยเหรอ อ่ะ ปึ้งอ่ะ
ใกล้
เฮ้ย
เสร็จแล้วโอ้ผิดด้าน
เอา <laughs>
ชึบ
โอเค อ่ะ ปึ๊บ
อันนี้ยังไม่แน่นต้อง 4
พอแล้วลูกพอแล้วลูกพอแล้วลูกอันนี้คือฐานแรกก่อนนะคะเพื่อนๆนี่
อุ้ย
เดี๋ยวเราจะทำถัดไป เดี๋ยวนะจะไป stop ให้หมามาก่อนเลย stop ให้หมามาก่อน
ต้องปรับอันไหน นี่นะคะ
อ่ะ ชั้นที่สองแล้วใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวชั้นที่สองของเราคือเราจะเอามะละกอสองอันแบบนี้นะคะ
2
มาไขว้ด้านนี้แล้วก็ไขว้ด้านนี้แบบนี้ นะคะ เราก็จะลงเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนนี่
ระวังโดนมือนะคะทุกคน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวนะคะแป๊บนึง
อุ้ย
อ่ะขอลงช่องสับหว่างก่อนอ่ะ เก่งมากโอเค แล้วเดี๋ยวมาม่าทำก่อนนะรอเดี๋ยวค่ะ ขั้นตอนนี้จะยากนิดหนึ่งเพราะว่ามันจะแบบ ละเอียด แผนกทิม
มาทิ่มไปก่อน
ทิมไปก่อนเหรอหนูทำอะไรอยู่หนูถักเหรอ
ถักเปียอยู่
อ๋อถักเปียถั่วฝักยาว โอเค ปึ๊บ นะเพื่อนๆ <laughs> ให้ได้เป็นรูปเปียนะ เดี๋ยวจะได้ มาใส่ตรง อันนี้ตึ้ง ถูกต้องถูกต้องแบบนั้นแหละค่ะ น้องยดาโชว์เพื่อนๆ ถัก โทโชว์ถูกต้อง นะคะถัก
เดี๋ยวมาตัดออก
เดี๋ยวถักตรงนี้ถักตรงนี้ให้แน่นๆนิดนึง
ตัดตรงข้าง เสร็จแล้วตัดออกเลย
ไหนลองดูสิลองดูไซส์ได้ไหม ได้เลยได้เลย
ตัดออกเลยตรงนี้มันไม่พอ
ได้เดี๋ยวมัดหนังยาวไว้ก่อนค่ะเพราะว่าเดี๋ยวมามัดต่ออีกอีกอันหนึ่งได้ไหมคะ โอเค
มาต่อเองนะ
มัดหนังยางไว้ได้หรอก มัดเป็นไหม
มาหนูมันไม่เป็นแต่มัดแต่ข้างบนเป็น
<laughs> มาข้างบนเป็นแต่มาข้างล่างไม่เป็นนะแล้วทำไมหนูไม่เลือกถั่วที่มันขนาดเท่ากันนะหรอก
ยายหยิบมาให้หนูเอง
อ๋อ โอเค
มาม่าเป็นแผนกทิมกับแผนกทำหนูเป็นแผนกถักเปีย
ได้เลยได้เลย ผักสวยด้วยนะไม่ธรรมดานะเนี่ย <laughs> ถักไงให้เพื่อนๆดูบอกเพื่อนๆด้วยว่าเราต้องใช้กี่อันคะ
อย่างแรกเราต้องใช้หนังยาง
โอเค
แล้วก็ถั่วฝักยาว3 อัน
ถั่วอะไรนะ
ถั่วฝักยา
อ๋อถั่วฝักยาวกี่อันคะ
ว 3 อัน
โอเคแล้วยังไงต่อ
3อันนะ
อือหือ
3อันนะเพื่อนๆไม่ใช่4อัน4อันไม่ใช่ถักเปียนะเพื่อนๆอันนั้นถักผิดแล้ว
<laughs> ถ้าสี่อันคือผิดเหรอ
ใช่4อันผิดแล้ว
ทำไมอ่ะ
4อันมันจะเป็นถักผิดแล้ว
<laughs> ถักผิดเหรอ อ๋อ
มันถักผิดแล้ว
คือถ้าสี่อันนี่คือผิดเลยใช่ไหม
อ้าวถั่วฝักยาวพัง
<laughs> ทำไมถึงพังอ่ะมันกรอบใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันมันกรอบ
อืม
เอาออกไปให้หมดเลย
เดี๋ยวเราจะเอาถั่วฝักยาวน้องยาดามาวางที่ชั้นบนนะคะ เดี๋ยวมาดูซิว่าของน้องยาดาออกมาจะเป็นยังไง ตอนวางถั่วฝักยาว อือฮึ อืม
จริงๆผมไม่เคยถักผมใครมาก่อนหรอก
<laughs> นี่ถักครั้งแรกเลยเหรอ
ใช่
โอ้ถือว่าเก่งนะถ้าดับค่าครั้งแรกอ่ะ
เดี๋ยว เอาใหม่
ถือว่ามันนวลเนียนอยู่นะ อือฮึ ชั้นแรกเราจะเป็นมะละกอ ก็คือเป็นแบบนี้ แต่ชั้นที่สองเราจะเป็นแครอท เพื่อเพิ่มสีสันให้กระทงของเราสวยงามนะคะเพื่อนๆ
แต่เพื่อนๆอย่าพึ่งนะอย่าเพิ่งพูดยดาลัง
เอาเพื่อนๆอย่าเพิ่งพูด
เพราะว่ายดาลังใช้ฝีมือมันยาวมาก
โอ้โหยาดากำลังใช้ฝีมือเลยเหรอ
อะ ถั่วฝักยาว พัง
ถั่วฝักยาว
พังแล้ว
มันกรอบไปเหรอคะ
ใช่
อืม
ตัดเลยไหมล่ะ ตัดออกเลย
ได้
ขอกรรไกรเลย
ใช้ดีๆนะคะระวังโดนมือนะคะกรรไกร โอ้โห
ตัดทีเดียวออกหมด
ตัดทีเดียวกระจาย
<laughs>
เขาเรียกว่ากระจาย
ตัดทีเดียวกระจายเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวดาลองมัดข้างล่างดูนะ
เอาลองมัดดู มันก็เหมือนมัดผมแล้วหลกฝึกดูค่ะ
เดี๋ยวตอนโตหนูก็ต้องมัดผมเอง
ใช่ ตอนเด็กๆหมาม่าช่วยได้แต่พอเริ่มโตหนูก็ต้องฝึกมัดเองใช่ไหมคะ
ทับใหม่ก่อน
โอเค อันนี้เราก็จะต้องให้หมาม่าหน่อยค่ะ
เดี๋ยว นี่คือคนของยาดาเสร็จไปแล้วนะ เดี๋ยวยาดามาให้ดูนะทุกคน นี่นะคะทุกคนของยาดาเสร็จเรียบร้อย
เดี๋ยวดาทำเองคนเดียวเลยเอาให้เพื่อนๆดูข้างๆคืออะไร
ข้างๆคือถั่วฝักยาว
หมุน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  นี่ถั่วฝักยาวฝักเฟีย นี่ของมา
ฝักเฟียอะไรล่ะ
ฝักเฟีย <laughs> นี่ของมามา
โอ้ยโยอีโยมันก็รกกุจกิตา อันนี้ใกล้จะเสร็จแล้วนะทุกคนเหนื่อยมากของยาดานะต้องใช้ สัก กว่าจะขึ้นดอกไม้ได้ต้องใช้3ชั้นนะกว่ามันจะขึ้นดอกไม้ได้ไม่นั้นมันจะเย็บไม่ขึ้น นี่นะคะเพื่อนๆเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวกระทงความพอดีต้องทำใหม่
นี่ค่ะ
เสร็จ
ในธีมผักสวนครัว
ของหนูก็มี
ของหนูก็มีนี่ไงอ่ะ นี่ของหนูอ่ะ ตึงนี่ของหนู อือหือ อุ้ยอ่ะ
ที่มันสุด
โอเคค่ะเพื่อนๆตอนนี้เราก็เสร็จแล้วนะคะ <laughs> อ่ะโอเค
อะไร
อ่ะเสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยว ดอกไม้พัง
เอาดอกไม้พัง
ขอ
เดี๋ยวรอน้องยาดาก่อนนะคะทุกคน
เวลาขอซ่อมดอกไม้ก่อน
ยาดาขอซ่อมดอกไม้ก่อนค่ะอันนี้เราจะทำเพื่อไปโรงเรียนกันนะคะ โอเคไหมคะน้องยาดา ค่ะ
ไปได้แล้ว
โอเคค่ะ
โอเค
โอเคค่ะ
นี่นะคะเพื่อนๆ
โอเคค่ะฝากเพื่อนๆติดตามน้องยาดาด้วยนะคะ
ฝาก เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้น้องยาดาด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
วันลงวันลอยกระทง วันลงวันลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมาลำวง
ออกมาลำวง
ลำวงวันลอยกระทง
ลำ
ลำวงวันลอยกระทง บุญส่งแล้วสุขใจบุญส่งให้เราสุขใจบ๊ายบาย
บ๊ายบาย